ราศีกุม การงานดีมีคนช่วย การเงินดี รายได้หลายทาง ความรักดีใส่ใจกัน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันนะครับ ช่วงวันที่ สิบถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีกุม ก่อนเข้าเนื้อหา ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกุมครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยครับว่ากุมดวงดีทุกเรื่อง และขอให้คุณดวงดีทุกเรื่อง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ สัปดาห์นี้พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินความรักและดวงโชคลาภครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ มีดาวพระราหูนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนานะครับช่วงนี้โดยรวมถือว่าดีนะครับสถิตครองตำแหน่งเทวีโชคนะครับโชคแบบ พระราพระราชินีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับถือว่าวาสนาโดยรวมดีครับสถิตอยู่ที่เรือนสาชะ มีเกณฑ์ที่จะมีเครดิตมีวาจาที่น่าเชื่อถือ มีคนนิยม มีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ มีเครดิตทางด้านวาจา หรือบางท่านก็มีเกณฑ์ได้เดินทางในระยะใกล้เข้าสังคมนะช่วงนี้มีการสื่อสารในทางที่ดีนะครับ เป็นประโยชน์มากครับสำหรับท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะครับ ช่วงนี้ครับนะครับดาวพระพุธครับช่วงนี้อ่อนกำลังครับสถิตอยู่ที่เรือนอรินะท่านใดที่มีบุตรเลี้ยงบุตรเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ช่วงนี้ควรใส่ใจกันให้ดีครับมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้หรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเชื่อฟังนะครับ อาจจะดื้อนิดนึงนะท่านใดที่เลี้ยงลูก หรือว่าหลานที่กำลังอยู่ในวัยเด็กๆอยู่ต้องดูแลให้ดีกันนะครับ แล้วก็ดูที่ดาวพระจันทร์นะครับดาวจุลอริซึ่งสัมพันธ์ในวาสนานะครับในช่วงสองช่วงครับวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ นะครับ ช่วงนี้มีเกณฑ์ ที่จะ พูดคุยกันเรื่องของ ครอบครัวกันมากขึ้นนะครับส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจกันมาปรับความเข้าใจกันได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะเข้าใจกันดีขึ้นสัมพันธ์กันดีขึ้นนะครับหรือว่าท่านใดที่ทำมาค้าขายกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้มีเกณฑ์ทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม ของอสังหาริมทรัพย์ที่มีตำหนินะครับเรื่องของมือสองนะครับบ้านมือสองที่ดินรถยนต์ก็ได้นะครับถือว่าดวงวาสนาโดดเด่นนะครับ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะครับดาวพระจันทร์มาอยู่ที่ เรือนปุตตะเช่นเดียวกันนะครับ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ต้องดูแลให้ดีเลยนะครับใครมีลูก เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่นะครับอาจจะสร้างปัญหาให้ได้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงใครทำงานมีลูกน้องบริวารช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงครับอาจจะสร้างปัญหาให้ได้นะครับ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระเกตุครับดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยย้ายราศีแล้วมาสถิตอยู่ที่เรือนอรินะครับฉะนั้นเรื่องที่กล่าวมาขั้นต้นนี้จะได้ มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะครับท่านใดที่ มีเรื่องเดือดร้อนใจก่อนหน้านี้มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพร่างกายที่เป็นเป็นหายหายเป็น ไม่มากแต่ไม่หายขาดสักทีมีเกณฑ์จะดีขึ้นและทำให้ถูกกับดวงวิชาโหราศาสตร์แล้วควรไปพบแพทย์พบหมอรักษาอย่างจริงจังครับมีเกณฑ์จะหายขาดได้นะครับตั้งแต่ สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ต่อที่ดวงการงานครับชาวลัคนาราศีกุมครับ มีดาวพระอังคารครับเจริญกรรมะช่วงนี้ สถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิเล็งลัคนาช่วงนี้ก็งานโดยรวมถือว่าปกติดีนะครับ ท่านใดทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะครับทำธุรกิจร้านค้าแบบมีหุ้นส่วนค้าขายช่วงนี้ จะถือว่าดีมากนะครับ ถ้าเป็นการค้าขายพยายามเสนอขายสินค้าและบริการนะครับให้กับลูกค้าที่ต่างเพศกับคุณครับมักจะช่วยเหลือนะครับลูกค้า มักจะช่วยเหลือซื้อสินค้าและบริการคุณอย่างดีแน่นอนนะครับ ถ้าเลือกได้นะครับหรือว่าท่านใดทำงานบริษัทองค์กรนะครับจะทำงานร่วมกันกับเพศตรงข้ามได้ดีนะครับท่านใดที่มีหัวหน้าเจ้านายเป็นเพศตรงข้ามของคุณช่วงนี้ เล็งลัคนาก็หมายถึงว่าใส่ใจดูแลคุณเป็นพิเศษนะครับลอง ทำงานให้เต็มที่แล้วก็ผลงานโปรเจกต์สำคัญนะครับพยายามเสนอให้กับผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายที่ต่างเพศกับคุณไว้นะครับเขาจะมีเกณฑ์นะครับช่วยเหลืองานคุณดีนะครับสนับสนุนคุณนะครับ การสื่อสารก็เช่นเดียวกันครับเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะครับการสังคมคุณก็มักได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานที่ต่างเพศกับคุณให้ ให้ดีเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีครับดาวลาภผลครับเรื่องของผลตอบแทนจากการทำงานโดยรวม ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับเป็นราชาโชคด้วยนะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะครับงานก็ดำเนินไปต่อเนื่องรายรับหรือว่าผลตอบแทนดีอยู่แล้วนะครับ งานใหม่ช่วงนี้แนะนำว่าให้ชะลอไว้ก่อนหรือว่าเตรียมการให้ดีนะครับ ดูแลให้ดีก่อนหรือว่ามีการประเมินอะไรให้ดีก่อนท่านใดที่ต้องการทำงานใหม่โปรเจกต์พิเศษหรือว่างานเชิงรุกช่วงนี้มักจะมีติดขัดนะครับอุปสรรคสมควรนิดนึง หรือว่ามีคู่แข่งครับใครทำมาค้าขายต้องการเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าและบริการตัวใหม่ พยายามเตรียมการให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าเริ่มช่วงนี้มักจะมีอุปสรรคหรือว่าไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่นักนะครับ หัวหน้าเจ้านายนะครับดาวเจริญสุภาช่วงนี้ดีอยู่แล้วนะครับมีเกณฑ์ช่วยเหลือคุณชัดเจนนะครับเรื่องของ การพัฒนาตัวเองคุณด้วยนะครับตัวคุณเองด้วย มีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วใครทำมาค้าขาย พยายามเสนอนะครับให้กับลูกค้ารายใหญ่โดยเฉพาะลูกค้าที่ต่างเพศกับคุณนะครับมักจะซื้อของคุณนะครับหรือว่าช่วยเหลือ ซื้อของคุณมากเป็นพิเศษนะครับต่อที่ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีกุมครับมีดาวพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนการเงินนะครับการหารายได้ ช่วงนี้ก็ยังครองราชโชคครับสถิต อยู่ที่เรือนสหัชชะนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเฉพาะเลยนี่ก็จะเข้มแข็งจะโดดเด่นเฮงปังเป็นอย่างยิ่งนะครับในการทำมาหารายได้ที่เกี่ยวข้องกับการสังคม หรือว่าการเจรจาการดีลงานทุกอย่างเนี่ยคุณ มีวาจาเรียกทรัพย์เลยอย่างนี้ดีกว่านะครับเรียกอย่างนี้ถือว่าดีมากครับการทำมาหารายได้นะครับท่านใดที่ทำมาค้าขาย โดดเด่นเฮงปังเป็นอย่างยิ่งนะครับวาจาเรียกทรัพย์ทุ่มเทเต็มที่นะครับการเงินดีมากครับ ดาวพระศุกร์ครับเรื่องของรายรับรายจ่ายนะสภาพคล่องช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์นะครับเฉพาะคุณอยู่ที่เรือนปัตตานีเนี่ย รายรับรายจ่ายนะคุณดีมากครับรายจ่ายควบคุมได้นะครับ ส่วนหนึ่งเป็นรายจ่าย ทั่วไปอยู่แล้วอาจจะเพิ่มเติมในส่วนของ การดูแลคนในครอบครัวนะครับคุณก็บริหารจัดการได้ครับรายได้ดีอยู่แล้วนะครับมีเงินเหลือกินเหลือเก็บแน่นอนครับ ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีกุมครับ ดาวพระอาทิตย์ครับเจริญปัตตานีช่วงนี้ครองราชโชคครับสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะนะครับถือว่าความรักดีนะครับใส่ใจกันมากขึ้น มากแบบเหมือนเจอกันครั้งแรกๆแล้วเนื้อเต้นกันเลยนะครับเป็นราชโชคก็สนับสนุนกันดีนะครับคุณลอง สนใจใส่ใจแฟนคุณให้มากนะครับมีเกณฑ์ที่เขาจะ นิยมชมชอบเลยว่ารักหลงนะครับพร้อมเปย์ให้กับคุณด้วยนะครับส่วนท่านที่ยังโสดครับดาวพระศุกร์ครับช่วงนี้อยู่ที่เรือนปัตตนิแล้วก็ ความเป็นรักใหม่ครับดาวพระพุธนะครับอยู่ที่เรือนอรินะก็แนะนำว่าอาจจะมีเกณฑ์มีคนมาสนอกสนใจคุณนะเพราะว่าคุณมีเสน่ห์มากนะครับต่อเพศตรงข้ามดาว คู่ครองมะเร็งคุณอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ก็ต้องดูใจกันยาวๆนิดนึงครับเพราะว่าดาวแห่งการเป็นรักใหม่นะช่วงนี้อยู่ที่เรือนอรินะบางครั้งช่วงแรกๆอาจจะไม่เข้าใจกันหรือว่าความเห็นไม่ค่อยจะตรงกันหรือว่ามีอุปสรรคพอสมควรครับ ยังไงก็ดูใจกันยาวๆนะครับเพราะว่าดาวแห่งการเป็นคู่ครองเนี่ยดีครับเป็นราชาโชคครับมีคนแนะนำให้รู้จักกันหรือว่า พูดคุยกันได้นะครับแต่ต้องอยู่ใจกันยาวๆครับ ดวงโชคลาภครับชาวลัคนาราศีกุมครับมีดาวพระพุธครับเจริญปุตตะครับเรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับช่วงนี้สถิตอยู่ที่เรือนอริครับเลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงในช่วงนี้ก็คือเลขเกี่ยวกับการแข่งขันของคุณนะครับเลขประจำตัวสอบเลขลำดับหรือเลขบัตรคิวหรือเลขสองครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับชาวลัคนาราศีกุมครับการงานดีครับมีคนช่วยเหลือครับการเงินโดยรวมถือว่าดีครับมีโอกาสรายได้รายได้หลายทางด้วยนะครับแล้วก็ความรักถือว่าดีครับใส่ใจกันครับ ท้ายนี้ครับกับผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกุม พิมพ์คอมเมนต์นะครับว่ากุมดวงดีทุกเรื่อง และขอให้คุณดวงดีทุกเรื่องครับการงานก็ดีการเงินก็ดีความรักก็มีดีแล้วก็โชคลาภก็ยังเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ